สวัสดีครับวันนี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กก็ มาดูไม้ของเราหน่อยนะ พอดีลูกค้าสั่ง ต้นนกน้อยใบด่างนะอยากได้ไปปลูกนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกให้ลูกค้า หาต้นสวยๆสักหน่อยนะ เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าต้นแบบไหนที่น้าเล็กเลือก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตาม
นกน้อยใบด่างเราก็ ชำไว้เป็นปีแล้วนะ ก็ เดี๋ยวดูกระถางนี้ เนี่ย ก็ถือว่างามนะเนี่ยนะ เอาไปใส่กระถางนี่ใหญ่ๆนี่โอ้โหรับรองเด็ดเลยฮะนะ ก็ชำไว้เป็นปีแล้ว เดี๋ยวเราส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวไปเตรียมห่อกันฮะ นี่ครับน้าเล็กก็ได้แยกออกมาแล้วนะใส่เป็น ถุงดำห่อแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกอีกต่างหากนะ เราจะห่อเป็นตุ้มส่งให้คน ลูกค้านะ ส่งทางไปรษณีย์นะส่งด่วนฮะ2 วันก็น่าจะถึงก็ยังไม่เหี่ยวไม่อะไร เราก็จะเลือกเฉพาะอันที่สวยๆนะ อันนี้ก็ได้หลายต้นอยู่นะได้ 4-5 ต้นนะ ถ้าจะแยกปลูกก็ได้ 4-5 ต้นเลย นะ ต้นกำลังสวยงาม นี่ ส่วนอันไหนไม่สวยเราก็ชำไว้ต่อเนี่ยยังไม่สวยเราก็ชำไว้ต่อได้ นี่แหละครับก็คือความสุขของน้าเล็กนะก็ มี ค่าน้ำมัน <laughs> ค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าอะไรบ้างนะเนี่ย ก็ได้จากการ จำหน่ายพวกไอ้ ไม้ที่อยู่ในสวนเรานี่แหละนะพอมีลูกค้าสั่ง ส่วนราคาก็อยู่ที่ความพอใจของเราและลูกค้านะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ